ภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นจากจีนอาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่อินโดแปซิฟิก ตอนนี้อาจไปถึงมหาสมุทรแอตแลนติก ความก้าวร้าวของปักกิ่งทำให้ทางการสหรัฐตื่นตัวในระดับสูง เพราะจีนพยายามสร้างฐานทัพถาวรนอกพรมแดนหลายพันไมล์ในอิควอทอเรียลกินี ประเทศในแอฟริกาแถบมหาสมุทรแอตแลนติก Wall Street Journal ได้ข้อมูลจากการรายงานข่าวกรองของสหรัฐว่า ความพยายามดังกล่าวทำให้เจ้าหน้าที่สหรัฐตื่นตัว ฐานต้องสงสัยดังกล่าวเป็นท่าเรือขนาดใหญ่ของกองทัพเรือในชายฝั่งบาตา ซึ่งตั้งอยู่อีกฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติกของชายฝั่งตะวันออกสหรัฐ โดยรองรับเรือดำน้ำและเรือบรรทุกเครื่องบินได้ ที่ตั้งและบริเวณใกล้เคียงของฐานทัพนั้นอาจทำให้พรรคคอมมิวนิสต์ได้เปรียบกองทัพสหรัฐ เพนตากอนและทำเนียบขาวทราบเรื่องแล้ว เจ้าหน้าที่ที่นั่นเรียกร้องให้อิควอทอเรียลกินีปฏิเสธแผนของปักกิ่ง ถ้าได้รับอนุญาต ฐานทัพดังกล่าวนี้จะกลายเป็นฐานทัพที่สองของจีนในแอฟริกา เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จีนได้เปิดฐานทัพแห่งใหม่ในจิบูตี ซึ่งเป็นประเทศเล็กๆ และเป็นพันธมิตรสำคัญในทะเลแดงกับสหรัฐ ในแถบจะงอยแอฟริกา แต่จีนไม่ได้ต้องการแค่นั้น จีนยังแสวงหาโอกาสในการสร้างฐานทัพอื่นๆทั่วแอฟริกา ผู้บัญชาการกองบัญชาการสหรัฐประจำพื้นที่แอฟริกาบอกกับ Associated Press ว่า ฐานทัพเรือจีนที่นั่นทำให้เขาเป็นกังวลมาก